แล้วครูเซ็งบอกช่วยนิดนึงนะครับ ไปแล้วครับรอบที่ 2 ครับ ทีมที่ 1 ครับ ว่าไงครับพร้อมหรือยัง ไปแล้วครับ
โอ้
โอ้โห ไปได้ไกลนะ ทีมที่ 2 ครับทีมที่ 2ทีมที่ 2 ครับพร้อมครับ เดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวเพิ่ง
ถือร่มให้ครูดิพรชัยเออ
ไปเลย ทีมที่ 2พร้อมครับ
ไม่เออ เธอจะเมื่อยไหมล่ะเมื่อยบอกครูนะ
เช็คอุปกรณ์ให้ดีด้วยเช็คอุปกรณ์ให้ดี พร้อมครับทีมที่ 2รอบที่ 2ครับปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยครับปรบมือหน่อย ไปแล้วครับ ใกล้เคียงครับใกล้เคียง โอ้โห นี่ครับเราไม่เน้นมันนะครับไม่เอาความสะใจเราเอาแม่นอย่างเดียว ทีมที่ 3ครับ
อันนี้ถึงเบอร์ 2
เออโอเค
เอาละครับตอนนี้ทีมที่ 3ระวังด้วยเฮ้ยไอ้มีโกจับกระบอกไว้ด้วยจับกระบอกตรงปลายกระบอกไว้ ไปแล้วครับ ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงครับประมาณ1.50 เมตรนะประมาณนี้1.50 เมตร โอ้โห อย่าลืมกดกระบอกไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระบอก
ให้หมดเลยคนที่อยู่ตรงนี้
ไปด้วยตัวนี้ด้วย
ตัว
เออเดี๋ยวต่อคิวกันเนาะเออ
เดี๋ยวต่อคิวให้พวกมึงอ่ะ
เออพูดดีๆพูดดีๆเดี๋ยวมันกล้องครูโดนบล็อก
พร้อมครับทีมที่ 4พร้อมเริ่มครับ บุญเลิศ
เฮ้ยน้ำจะออกน้ำ
สุชาติ พานทองแท้ ระวังเอียงซ้ายไปแล้วครับบอกแล้วว่าจะเอียงซ้าย เอาแล้วครับอยู่ใกล้เคียงใกล้เคียง
ทำไมพูดเดี๋ยวกูแข็งแรง
เอออ่ะ เอออย่างนี้แหละเอาสูงๆเออ เดี๋ยวเปลี่ยนกันเมื่อยก็เปลี่ยนกัน
พร้อมครับ
ครูร้อน
เอาละครับตอนนี้ทีมที่ 5เริ่มบรรจุแล้วนะครับ ระวังสูบด้วยจะไอ้จับสูบด้วยจับตรงกระบอกตรงฝาสูบ มันล่มเลยอะ
เมื่อยไหมครับเมื่อยไหม
ทีมที่เท่าไหร่ละ ทีมที่ 6ครับทีมที่ 6พร้อมครับ แอนนานุสลาแล้วก็ เมย์ พร้อมไปครับระวังเอียงซ้ายเอียงขวาดูให้ตรงด้วยเอียงซ้ายหรือเอียงขวาดูให้ตรงด้วย ดูให้ตรงด้วย พร้อมแล้วไปแล้วตรงไหม ตรงไหม โอ้โห
ไอ้นี่ไม่ล็อก
โอ้โห
โอ้โห
เหมือนกับถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะไอ้เมย์โอ้โห
วันนั้นเลย
ทีมที่7ครับ นะครับทีมที่7พร้อมครับ พร้อมแล้วครับใส่ได้เลยครับใส่ได้เลยพร้อมแล้ว พร้อมนะครับ พร้อมแล้วไปเลยครับ ทีมที่7นะครับทีมที่7ไปแล้วครับสลันใช้ความนิ่งค่อยๆสูบ ค่อยๆสูบ ไปแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
有路有
ไปนู่นเลย
ทีมที่8 ครับ
แต่ว่าตรงสวยแต่ทีมที่10จ้าจ้าจ้า
พร้อมครับจับกระบอกด้วยจับกระบอกด้วย
ตัวเห็นเนาะ
พร้อมครับ ผู้โยพร้อมนะครับ พร้อมครับ ค่อยๆครับค่อยๆไป เอาแล้วครับไปแล้วปล่อยไปแล้ว โอ้โห ลงในแนวดิ่งใกล้เคียงนะถ้าจับทิศให้ตรงนี้ตรงเลยนะครับ พอดีเลย ทีมที่9ครับ นี่ครับ ผมบอกว่าสูบให้ตรงสูบให้ตรง ยกให้ตรงครับยกให้ตรง พร้อมแล้วครับ ไปแล้วครับตรงไหม
โอ้
โอ้โหใกล้เคียงครับรอบที่2ความใกล้เคียงเริ่มมาแล้ว นะครับรอบที่3โทนคุโยน่าจะกระจุย
โอ้ลูกนี้แรงกว่าเหรอ
ทีมที่ 10
ได้ลูกนี้แรงมาก
พร้อมแล้วไปครับ
ลูกแรง
ยกตรงๆครับสูบให้ตรงๆสินอ่องนี่ต้องสูบแบบสินอ่องนี่ครับ เอาครับว่าดูแล้วว่าพอดีไหม พอดีไหม
แรงโลก
เบาไปนิดเดียวครับโอ้โหใช้ลมนิดไปนิดเดียวน้อยไปนิดเดียวนะครับ
นิดหน่อยเดียว
哎呦
ทีมที่ 11
哇，加油的对来ที่อี有了。
เอาละครับทีมที่11มาแล้วนะครับ ขอบคุณคุณเสงนะครับช่วยเช็คอุปกรณ์ให้ตลอดความพร้อมนะครับ พี่คน
ยิงยิง
อันนั้นคืออะไรเป่าลมเป่า น้ำหมด โอ้โห ไอ้ทีมนี้อีกแล้ว ให้โอกาสคุณโยบอกให้โอกาสไป เร็วหน่อยเร็วหน่อย
คุณนิด ถ่ายรูปให้หน่อยดิ ถ่ายรูปกับแก๊งเด็กๆให้คุณมาหน่อย เด็กๆมองกล้องเด็กๆมองกล้องนู่นกล้องคุณนิดหน่อย
มาแล้วครับทีมที่11นะครับ พร้อมครับพร้อมพร้อม
อันนั้นมันงานอำนาจกินนางโก
ดันให้สุดครับเอาแล้วครับสูบเลยครับสูบเลยอัดให้แน่นๆครับอัดแน่นๆหน่อย อัดอีกครับอัดอีกไปแล้วครับ เอายังใกล้เคียงยังดีขึ้นนะดีขึ้น ทีมที่12ครับ
ที่โหล
อ่ะเด็กๆหันหน้ามาหน่อย
นี่ครับอดิศร เต
สว่างไหมอย่างงี้สว่างไหม
ชิต
อ่ะเด็กๆถ่ายรูปหน่อย
แล้วก็ อนุชิตนะ ดูอนุชิต
รูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
อนุชิตดูหัวจรวดด้วยอนุชิตดูหัวจรวดด้วย ฮะ ไม่ได้ อาจารย์ไปแล้วครับเฮ้ยโตใกล้เคียงใกล้เคียงโอ้โห
โอ้
ถือว่าใกล้เคียงขึ้นเยอะนะ นิดเดียวนิดเดียว ทีมที่10 12ครับ13 13คันจ่อ
พี่เขามีกี่ทีมเนี่ยเธอรู้ไหม
นี่ครับคันจ่อ
14โอ้โหเยอะมาก
หรือว่าในหมู่เพื่อนชอบเรียกว่าคันควายจ่อนะคนนี้ มาเลย <laughs> เอาแล้วครับไปแล้วครับยกขึ้นนิดนึงครับไปแล้วครับพอดีไหมโอ้โห
โอ้
พอดีใกล้เคียงนะใกล้เคียงไปแนวตรง
เกือบได้ที่หนึ่งอ่ะ
ตก เลยไปนิดเดียว
ตรง
ทีมสุดท้ายครับทีมสุดท้าย ทีมที่14
ทีมที่14โอ้โห
เอาละครับโอ้โหเมื่อกี้ไปดีนะไปตรงคุโยเลยนะ แต่คุโยบอกว่าไม่กลัวจรวดนะครับช่วงนี้กลัวโดนนักเรียนตบนะตอนนี้คุโย ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้วอ่ะ
กูจะยับไปเนาะ
นะนักเรียนไปเตรียมจรวดมารอบที่3ครับรอบที่3
กูจะยับไปเนาะ รอบสุดท้ายใช่ไหมครูโอ้โห
ลองดูไป
ครูมัดมออ่ะมามัดจอมัด
มออะมะมะดอ
มัด
เออ
นักเรียนยก สูบให้อย่าไป
อุ้ย โอ้ย ตรงนี้ มาเลยมาเลย นั่งเลยนั่งเลย ไอ้เพื่อนอนุบาลเฮีย เพื่อนอนุบาลมึง มึงอ่ะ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 นู่นอ่ะ
นะครับต้องขอบคุณคุโยนะครับทนแดดทนฝนนะครับคุโยไม่กลัวแดดนะครับ
นี่ด้วย
แต่กลัวนักเรียนตบ
กูไม่ใช่เพื่อนอนุบาลกับมึงด้วยตรงนั้นน่ะ
กลัวนักเรียนกอดคอตีเข่านะช่วงนี้คุโยนะ
มึงก็เหมือนกันมึงก็เหมือนกัน
<laughs> คุโยกลัวนะครับ ผิด2คะแนนไม่ได้นะครับคุโยครับระวังด้วยนะครับ
อันนั้นน้ำปาด
เอาละครับตอนนี้นะครับรอบที่3นะรอบที่3อันนี้เป็นการทดลองนะครับของทีมที่7นะจะ
ไม่ต้องหรอกโอ้โห
ขอเปลี่ยนจรวดนะครับ ทดลองดูว่าใช้ได้ไหม เริ่มสตาร์ทครูดูหัวเอียงไปซ้ายแล้วอะไปแล้วเนี่ยครูว่าเอียงไปซ้ายแล้วนะครูว่า ยังไม่ทันขาดคำเลยมันปล่อยไปแล้ว
กี่ล้านเมตรวะ คนนี้